พวกเธอทั้งหลาย เธอเคยมองและสังเกตเห็นสิ่งนี้หรือไม่ ทำไมศิลปินจึงปั้นพระพุทธรูปให้มีลักษณะเช่นนี้ 1 คือหูของพระพุทธรูปยาวกว่าคนปกติทั่วไป 2 คือการมียอดปลายแหลมอยู่เหนือเศียรของพระ องค์พระท่านกำลังสอนธรรมะอะไร การที่มีหูยาวท่านสอนว่าพวกเธอจงสดับฟังให้มาก จงมีสติฟัง ฟังที่เสียงความคิดของเธอเอง ฟังอยู่เนืองๆ การมียอดแหลมเหนือเศียรท่านสอนว่า พวกเธอจงมีปัญญา คิดทวนกระแสแห่งโลกธรรม ทั้งหลาย เมื่อใดที่เธอพิจารณาเห็นแจ้งแล้วว่า สิ่งใดคืออวิชชาและดับมันลงแล้ว เธอจะค้นพบทางออกจากกองทุกข์ทั้งปวง จงให้จิตตื่นรู้ เฝ้ามองและฟังเสียง จิตปรุงแต่ง อยู่เนืองๆทุกขณะจิต อวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้ว่าจิตทั้งสองนี้มันแยกจากกันได้ เมื่อดวงจิตมีแต่อวิชชาครอบงำ จิตทั้งสองจึงถูกมัดรวมกันอยู่ตลอดเวลา มันจึงพากันสร้างโลกให้เกิดแต่เรื่องยุ่งวุ่นวาย ไม่มีหนทางให้พ้นไปจากกองทุกข์ เหมือนลิงแก้แห วน เวียนว่าย อยู่ในสังสารวัฏ บัดเดี๋ยวหัวเราะ บัดเดี๋ยวร้องไห้ จงให้จิตตื่นรู้ เฝ้ามองและฟังเสียง จิตปรุงแต่ง อยู่เนืองๆทุกขณะจิต เมื่อใดที่มีดวงตาเห็นธรรม เมื่อนั้นจักขุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิชชาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้ว จงให้จิตตื่นรู้ เฝ้ามองและฟังเสียง จิตปรุงแต่ง อยู่เนืองๆทุกขณะจิต พิจารณาให้เห็นถึงการเกิด การดับของจิตทุกวินาที พิจารณาให้เห็นความไม่มีตัวกูของกู ไม่มีเราไม่มีของของเรา พิจารณาให้เห็นสรรพสิ่งเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สังขิตเตนะ ปัญจุปาทานขันธาทุกขา ท่านกล่าวไว้โดยย่อว่า การมีอุปาทานยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ ขันธ์ทั้งห้าอันประกอบด้วย รูป คือตา หู จมูก ลิ้น กายสัมผัส สร้างโลกทั้งโลกขึ้นมา เวทนา คือ อารมณ์ความรู้สึก สัญญา คือ การให้ค่าให้ความหมายสิ่งต่างๆที่สัมผัส สังขาร คือความคิดปรุงแต่ง และวิญญาณคือ จิต เป็นจิตที่ถูกมัดรวม จิตปรุงแต่ง และจิตตื่นรู้ไว้ด้วยกัน อวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้ว่าจิตทั้งสองนี้มันแยกจากกันได้ เมื่อดวงจิตมีปัญญารู้แจ้ง อวิชชาจะดับลง จิตทั้งสองจะหลุดแยกจากกัน จะไม่มีวันที่จะถูกมัดรวมกันอีกต่อไป เรียกว่าวิชาได้เกิดขึ้นแล้ว จงให้จิตตื่นรู้ เฝ้ามองและฟังเสียง จิตปรุงแต่ง อยู่เนืองๆทุกขณะจิต เมื่อใดที่มีดวงตาเห็นธรรม เมื่อนั้นจักขุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิชาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้ว หน้าที่ของพุทธบริษัทคือ การมุ่งใช้ปัญญา ให้ดวงจิตเห็นความจริงนี้ และดับอวิชชาให้หมดสิ้น พัฒนาดวงจิตของตนให้เข้าสู่พุทธภาวะ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน สงบเย็น เป็นประโยชน์ เข้าสู่ภาวะ นิพพาน ดับ เย็น ว่าง หลุดพ้น วิมุตติ นิโรธะ สังขิตเตนะ ปัญจุปาทานขันธาทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตา สัพเพธัมมานาลัง อภินิเว สายะ ท่านกล่าวโดยสรุปสั้นแล้วไว้ดังนี้ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง ขอให้เธอจงรู้ ละ แจ้ง เจริญ ในความจริงอันประเสริฐทั้งสี่ประการที่เรียกว่าอริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เดินตามทางสายกลางที่ถูกต้อง พอดี ตามหลักมัชฌิมาปฏิปทา ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่ ครู อาจารย์และกัลยาณมิตรทุกท่าน ขออนุโมทนากับทุกดวงจิตขอเจริญในธรรม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือเรื่องความหมายเชิงสัญลักษณ์ หรือที่เรียกว่าปริศนาธรรม ที่อาจจะซ่อนอยู่ในงานพุทธศิลป์นะคะ โดยเฉพาะลักษณะของพระพุทธรูปที่เราคุ้นตากันดี
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะว่างานศิลปะโดยเฉพาะศิลปะทางศาสนานี่บ่อยครั้งเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องสวยงามอย่างเดียว แต่มันเป็นเหมือนสื่อกลางนะครับ ที่บรรจุคำสอนหรือปรัชญาอะไรบางอย่างเอาไว้ ให้เราตีความจากสิ่งที่เห็น
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลหลักที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทกลอนสอนจิต ชื่อ ปริศนาธรรมในพุทธศิลป์ อันนี้มาจากช่อง YouTube RuuLaa แจ้งเจริญนะคะ ซึ่งก็ให้มุมมองที่น่าสนใจมากเกิดกับสัญลักษณ์ในองค์พระพุทธรูป
ครับผม
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ ลองมองให้ลึกกว่าแค่รูปลักษณ์ภายนอกที่เราเห็นกันบ่อยๆอะค่ะ เพื่อทำความเข้าใจว่า เอ๊ะศิลปินท่านอาจจะตั้งใจสื่อสารคำสอนอะไร ผ่านงานศิลปะเหล่านี้หรือเปล่า
ครับ เหมือนเรามาลองถอดรหัสกันดูว่า เบื้องหลังสิ่งที่เราคุ้นเคยเนี่ย มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่บ้าง ก็น่าสนใจดีครับ
ในพระพุทธรูปก็คือ พระกันหรือหูที่ดูยาวๆกว่าปกติ กับอีกอย่างคือยอดแหลมๆเหนือพระเศียรที่เราเรียกว่าพระเกตุมาลา หรืออุนนิหิสนะคะ
ครับผม
คำถามคือทำไมล่ะคะทำไมศิลปินถึงสร้างลักษณะแบบนี้ขึ้นมา
อืเป็นคำถามที่ดีเลยครับ ในบทกลอนนี้นะครับเขาตีความลักษณะพระกันยาวหรือหูยาวเนี่ยไว้น่าสนใจมากเลยครับ คือมองว่าไม่ใช่แค่ลักษณะทางกายภาพธรรมดานะครับ แต่มันเป็นสัญลักษณ์การให้ความสำคัญกับการฟังอย่างมากเลยทีเดียว ในบทกลอนถึงกับใช้คำว่า พวกเธอจงสดับฟังให้มาก
ฟังให้มาก หมายถึงแค่การเปิดรับเสียงรอบตัวหรือว่ามันมีความหมายที่ลึกกว่านั้นคะ ตามที่บทกลอนตีความ
คือบทกลอนนี้เขาเน้นเป็นพิเศษเลยครับว่า การฟังในที่นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เสียงจากภายนอกเท่านั้น แต่มันเชื่อมโยงไปถึงการฟังที่เสียงความคิดของเธอเองด้วยครับ
อ๋ออ๋อ
อันนี้แหละครับที่น่าสนใจคือมันเปลี่ยนจากการรับรู้ข้างนอก มาเป็นการสังเกตข้างในตัวเอง
ฟังเสียงความคิดตัวเองอย่างนี้ก็คือเน้นเรื่องการมีสติรู้เท่าทันความคิดข้างในเราเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ บทกลอนนี่เชื่อมโยงกับการฝึกสติโดยตรงเลย ใช้คำว่า จงมีสติฟัง แล้วก็ฟังอยู่เนืองๆซึ่งก็หมายถึงการตระหนักรู้ถึงกระบวนการคิด
อือหือ
ความรู้สึก หรือว่าสภาวะจิตต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นข้างในเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช่แค่ปล่อยให้มันผ่านๆไปโดยที่เราไม่รู้ตัว พระกนันยาวๆเนี่ยก็เลยเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจให้เรานึกถึงการปฏิบัติทางจิตที่สำคัญตรงนี้นะครับ
โห เป็นการตีความที่ให้มิติในเชิงปฏิบัติได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ จากเรื่องการฟังภายในนะคะ มาถึงลักษณะที่2ที่เราพูดถึงกัน คือยอดแหลมเหนือพระเศียรหรืออุนิหิส ตรงนี้บทกลอนให้ความหมายไว้อย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับอุนิหิสหรือยอดแหลมเหนือพระเศียรเนี่ยนะครับ บทกลอนตีความว่าเป็นสัญลักษณ์แทนปัญญาอันสูงสุดครับผม ท่านสอนว่าพวกเธอจงมีปัญญา แต่ว่าปัญญาในที่นี้ก็ไม่ใช่แค่ความฉลาดแบบทั่วไปนะครับ แต่เป็นปัญญาที่สามารถคิดทวนกระแสแห่งโลกธรรมได้
คิดทวนกระแสโลกธรรม คำนี้พอจะขยายความได้ไหมคะว่าหมายถึงอะไร การไม่คล้อยตามสิ่งเร้าเหรอคะ หรือยังไง
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ คือโลกธรรมเนี่ยมันก็คือสิ่งที่มักจะครอบงำจิตใจคนทั่วไป อย่างเช่น ลาภยศสรรเสริญ สุข และก็ความเสื่อมในสิ่งเหล่านั้น เช่น เสื่อมลาภ เสื่อมยศ นินทา ทุกข์ อะไรแบบนี้นะครับ ปัญญาที่ว่านี้ก็คือความสามารถในการมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามที่กิเลสตัณหาหรือค่านิยมทางโลกมันปรุงแต่งขึ้นมา
อ๋อค่ะ
ซึ่งปัญญาอันสูงสุดที่ว่านี่แหละครับ ที่บทกลอนชี้ว่าเป็นกุญแจสำคัญเลย ในการที่จะเข้าไปเห็นแจ้งอวิชชา หรือความไม่รู้ แล้วก็นำไปสู่การดับมันลงในที่สุด
การดับอวิชชาได้นี่สำคัญมากเลยใช่ไหมคะ แล้วมันจะนำไปสู่อะไรต่อคะ
โอ้สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่าบทกลอนนี้บอกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า เมื่อใดที่เธอพิจารณาเห็นแจ้งแล้วว่า สิ่งใดคืออวิชชา และดับมันลงแล้ว เธอจะค้นพบทางออกจากกองทุกข์ทั้งปวง
โห
นั่นก็หมายความว่าปัญญาที่สัญลักษณ์ยอดแหลมนี้เป็นตัวแทนนะครับ คือหนทางโดยตรงเลยที่จะนำไปสู่การพ้นทุกข์
ถ้าอย่างนั้นเราคงต้องมาทำความเข้าใจคำว่าอวิชชาให้ชัดขึ้นอีกหน่อยนะคะ ตามที่บทกลอนนี้อธิบายไว้เนี่ย อวิชชาในบริบทนี้มันคือความไม่รู้อะไรกันแน่คะ
ครับ บทกลอนนี้ให้คำอธิบายที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนะครับ เกี่ยวกับอวิชชาว่าเป็นความไม่รู้ที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งเลย ก็คือการไม่รู้ว่าธรรมชาติของจิตตื่นรู้กับจิตปรุงแต่งเนี่ย จริงๆ แล้วมันสามารถแยกออกจากกันได้
จิตตื่นรู้กับจิตปรุงแต่งสองคำนี้พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมคะว่ามันต่างกันยังไง
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ จิตตื่นรู้เนี่ยอาจจะเปรียบเหมือนสภาวะที่มันรู้ตัวเฉยๆอะครับ เป็นกลางๆ เหมือนคนดูที่คอยสังเกตการสิ่งที่เกิดขึ้น โดยที่ไม่เข้าไปตัดสิน หรือว่ามีอารมณ์ร่วมอะไรมากมาย ส่วนจิตปรุงแต่งเนี่ยคือส่วนที่มันทำงานตลอดเวลาเลย คิด นึก รู้สึก สร้างเรื่องราว ตีความ ให้ค่าต่างๆ นานา จนเกิดเป็นอารมณ์รัก โลภ โกรธ หลง อะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ พอเห็นภาพค่ะ แล้วทำไมการที่เราไม่รู้ว่าสองส่วนนี้มันแยกกันได้เนี่ย ถึงกลายเป็นอวิชชาที่เป็นปัญหาใหญ่ล่ะคะ
ส่วนนี้มันก็จะถูกมัดรวมกันอยู่ตลอดเวลา ตามที่บทกลอนบอกเลยครับ
อือหือ
เราก็จะแยกไม่ออกเลยว่า อะไรคือสภาวะรู้เฉยๆ อะไรคือความคิดปรุงแต่งที่มันเข้ามาครอบงำเรา ผลก็คือ มันจึงพากันสร้างโลกให้เกิดแต่เรื่องยุ่งวุ่นวาย ชีวิตเราก็เลยเต็มไปด้วยความสับสน ความขัดแย้ง ความทุกข์ ที่มันเกิดจากการที่เราหลงเชื่อความคิดปรุงแต่งพวกนั้น ว่าเป็นความจริงไปหมดนะครับ
เหมือนเราติดอยู่ในกับดักความคิดแล้วก็อารมณ์ของตัวเอง วนเวียนไปมาในนั้นแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ใช่เลย บทกลอนนี้ใช้ภาพเปรียบเทียบที่เห็นชัดมาก คือเหมือนลิงแก้แห ยิ่งดิ้นรนหาทางออก ก็ยิ่งพันตัวเองให้แน่นขึ้นไปอีก
โห นึกภาพออกเลยค่ะ
หรือเหมือนการวนเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏคือหาทางหลุดพ้นจริง ๆ ไม่ได้สักที สภาวะจิตมันก็ผันผวนไปมา เดี๋ยวก็หัวเราะ เดี๋ยวก็ร้องไห้ บัดเดียวหัวเราะ บัดเดียวร้องไห้ แบบนี้เลยครับ ตกอยู่ใต้อิทธิพลของอารมณ์ที่มันเปลี่ยนไปเป็นมาตลอดเวลา เพราะเราขาดปัญญาที่จะไปแยกแยะมันได้
แล้วในบทกลอนได้ชี้แนะแนวทางการปฏิบัติเพื่อจะคลี่คลายปัญหานี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ทางออกที่บทกลอนเน้นย้ำเลยก็คือ การใช้สติกับปัญญานี่แหละครับ เข้ามาทำงาน โดยพูดถึงการปฏิบัติว่า จงให้จิตตื่นรู้ เฝ้ามองและฟังเสียง จิตปรุงแต่งอยู่เนืองๆทุกขณะจิต
หมายถึงการฝึกใช้สภาวะรู้ตัวเฉยๆนั่นนะคะคอยสังเกตความคิดอารมณ์ความรู้สึก ที่มันเกิดขึ้นมาโดยไม่กระโดดเข้าไปคลุกคลี หรือไปตัดสินไปให้ค่ามันอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เป็นการฝึกให้จิตตื่นรู้ทำหน้าที่เหมือนยามเฝ้าประตูเลย คอยดูว่ามีอะไรผ่านเข้าออก แต่ไม่ต้องวิ่งตามแขกทุกคนที่มา เมื่อเราฝึกฝนแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ผลที่ตามมาตามที่บทกลอนบอกก็คือ การเกิดดวงตาเห็นธรรม
ดวงตาเห็นธรรม ฟังดูเป็นสภาวะที่สำคัญมากๆเลยค่ะ มันคืออะไรคะในความหมายนี้
บทกลอนบรรยายสภาวะนี้นะครับว่า เป็นตอนที่จักขุได้เกิดขึ้นแล้ว ญาณได้เกิดขึ้นแล้ว ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ว วิชาได้เกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้ว
โอ้โห มาเป็นชุดเลยนะคะ
ครับผม ทั้งหมดนี้คือชี้ไปที่สิ่งเดียวกันเลยครับ คือการเกิดปัญญาที่เห็นแจ้งในความจริงตามที่มันเป็นจริง ๆ สามารถแยกแยะระหว่างสภาวะรู้กับสิ่งที่ปรุงแต่งได้ มันเหมือนเป็นการตื่นขึ้นจากความมืดบอดของอวิชชานะครับ
การฝึกให้จิตตื่นรู้เฝ้ามองจิตปรุงแต่งแบบนี้นี่ก็น่าจะเชื่อมโยงกับหลักธรรมอื่นๆที่บทกลอนพูดถึงด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับแน่นอน บทกลอนได้เชื่อมโยงการปฏิบัตินี้กับการพิจารณาให้เห็นหลักธรรมสำคัญอื่นๆ อีกหลายอย่างเลยครับ เช่น อย่างแรกก็คือการเห็นการเกิดการดับของสภาวะจิตต่างๆ ในทุกขณะ คือเห็นว่าความคิดอารมณ์พวกนี้มันไม่เที่ยงแท้ มันแวบเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันก็หายไป
อือฮึ
ต่อมาก็คือการเห็นความไม่มีตัวตนหรืออนัตตา คือการตระหนักรู้ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่มีตัวกูของกูที่เป็นแก่นสารถาวรอย่างที่เราเคยยึดถือกัน และทั้งหมดนี้ก็จะนำไปสู่การเห็นภาพรวมของกฎไตรลักษณ์นะครับ คืออนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขัง คือสภาวะที่มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้มันถูกบีบคั้นให้เปลี่ยนไป และอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง
ซึ่งการเห็นความจริงเหล่านี้ก็คือผลลัพธ์ของการที่วิชชาหรือปัญญาได้เกิดขึ้นมาแทนที่อวิชชานั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ และเพื่อให้เข้าใจที่มาของทุกข์ได้ชัดขึ้นไปอีกนะครับ บทกลอนยังได้อ้างอิงถึงหลักธรรมเรื่องขันธ์ห้าด้วยครับ
ขันธ์ห้า อันนี้รบกวนทวนอีกครั้งได้ไหมคะว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง
ได้ครับ ขันธ์ห้าก็คือองค์ประกอบ 5 ส่วนที่มารวมกันเป็นชีวิต หรือเป็นสิ่งที่เรามักจะเข้าใจผิดไปว่าเป็นตัวตนของเรานะครับ ได้แก่ 1. รูปครับ ก็คือส่วนที่เป็นกายภาพร่างกายประสาทสัมผัสต่างๆ 2. เวทนา คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการกระทบทางประสาทสัมผัส เช่น สุข ทุกข์ หรือเฉยๆ 3. สัญญา คือความจำ การหมายรู้ การให้ความหมายกับสิ่งที่เรารับรู้ 4. สังขาร อันนี้คือความคิดปรุงแต่งเจตนา หรือกระบวนการทำงานต่างๆ ของจิต 5. และสุดท้ายคือวิญญาณ คือความรู้แจ้งอารมณ์ หรือจิตที่รับรู้สิ่งต่างๆ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่บทกลอนชี้ว่า เมื่อมีอวิชชาอยู่ วิญญาณนี้จะถูกมัดรวม จิตปรุงแต่งและจิตตื่นรู้ไว้ด้วยกันบายตรงนี้เลยครับ ว่าโดยย่ออุปทานในขันธ์ห้านั่นแหละเป็นทุกข์ จุดสำคัญมันอยู่ที่คำว่าอุปทานครับ คือความยึดมั่นถือมั่น ตัวขันธ์ห้าเองจริง ๆ มันเป็นแค่สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยนะครับ แต่การที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่า สิ่งเหล่านี้คือเรา คือของเราอย่างแท้จริงเนี่ย อันนี้แหละครับคือต้นตอของความทุกข์
เข้าใจแล้วค่ะ ดังนั้นเมื่ออวิชชาซึ่งก็คือความไม่รู้ในความจริงข้อนี้ มันดับลงด้วยปัญญาที่เห็นแจ้ง
ผลก็คือ จิตทั้งสองจะหลุดแยกจากกันตามคำในบทกลอนเลยครับ จิตตื่นรู้ที่เป็นแค่ผู้สังเกตการณ์นะครับ จะแยกออกจากจิตปรุงแต่งที่มันวุ่นวายได้ มันจะไม่ถูกมัดรวมปนเปกันอีกต่อไป สภาวะที่มันกระจ่างแจ้งแบบนี้เองครับ ที่เรียกว่า วิชาได้เกิดขึ้นแล้ว เหมือนกับความสว่างเข้ามาแทนที่ความมืดบอดไปเลย
สรุปแล้วนะคะ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันชี้ไปที่เป้าหมายอะไรอะคะ การเข้าใจปริศนาธรรมผ่านพุทธศิลป์หรือว่าการปฏิบัติเหล่านี้มันมีจุดมุ่งหมายสูงสุดอย่างไรตามที่บทกลอนบอกไว้คะ
ครับ บทกลอนสรุปไว้ชัดเจนเลยครับว่า หน้าที่ของผู้ที่ศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนเนี่ยก็คือการมุ่งใช้ปัญญาให้ดวงจิตเห็นความจริงนี้ และดับอวิชชาให้หมดสิ้น ส่วนเป้าหมายก็เพื่อพัฒนาดวงจิตของตนให้เข้าสู่พุทธภาวะครับ
พุทธภาวะ คือสภาวะแบบไหนคะ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมคะ
ครับ คือสภาวะที่เป็นธรรมชาติดั้งเดิมของจิตที่บริสุทธิ์นะครับ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานอย่างแท้จริง เป็นจิตที่เป็นอิสระจากกิเลสและความทุกข์ทั้งปวง มีแต่ความสงบเย็น ซึ่งสภาวะสูงสุดอันนี้ก็คือนิพพานนั่นเองครับ
แล้วบทกลอนได้ให้ภาพของสภาวะนิพพานไว้อย่างไรบ้างคะ
ก็ใช้คำคุณศัพท์หลายคำเลยครับ เพื่อพยายามจะสื่อถึงสภาวะนั้น เช่น สงบเย็น เป็นประโยชน์ ดับ เย็น ว่าง หลุดพ้น วิมุตติ นิโรธะ
ค่ะ
ซึ่งคำทั้งหมดนี้ก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ คือความสิ้นไปแห่งทุกข์ ความดับสนิทของกิเลสเครื่องร้อนใจต่างๆ แล้วก็ความหลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วมีหลักธรรมสำคัญอะไรที่บทกลอนตอกย้ำไว้เป็นบทสรุปสุดท้ายไหมคะ
มีครับ มีการย้ำเตือนหลักการที่เป็นหัวใจสำคัญเลย คือ สัพเพธัมมาอนัตตา ซึ่งก็คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน และสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เป็นการสรุปว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์นะครับ ไม่ควรจะเข้าไปยึดติดว่านั่นเป็นเราหรือเป็นของเราเลย
แล้วหนทางปฏิบัติเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้นล่ะคะ บทกลอนชี้ไปที่ไหนคะ
ครับ ก็ชี้ไปที่การทำความเข้าใจ แล้วก็ปฏิบัติตามความจริงอันประเสริฐ 4 ประการที่เรียกว่าอริยสัจ4ครับ
อริยสัจสี่
ใช่ครับ คือการรู้จักทุกข์ การรู้เหตุแห่งทุกข์ สมุทัย การประจักษ์แจ้งในความดับทุกข์ นิโรธ และการดำเนินตามหนทางไปสู่ความดับทุกข์ มรรค โดยท่านก็แนะนำให้เดินตามทางสายกลางที่ถูกต้องพอดี ตามหลักมัชฌิมาปฏิปทาครับ
สรุปได้ว่าการพิจารณาพุทธศิลป์อย่างเช่น พระพุทธรูปตามแนวทางของบทกลอนนี้นะคะ ก็ไม่ใช่แค่การชื่นชมความงาม หรือการสักการะบูชาเพียงอย่างเดียว
ครับผม
แต่ยังเป็นการอ่านคำสอนเชิงปฏิบัติที่ศิลปินท่านอาจจะสอดแทรกเอาไว้ก็ได้ อย่างลักษณะทางกายภาพ เช่น พระกรรณที่ยาวก็ชวนให้เราฝึกฟังเสียงข้างในตัวเอง
ครับ
ส่วนยอดแหลมเหนือพระเศียรก็เป็นสัญลักษณ์ของปัญญาที่จะนำพาให้เราข้ามพ้นความไม่รู้และความทุกข์ไปได้
ใช่เลยครับ เป็นการใช้รูปธรรมมาสื่อสารนามธรรมที่ลึกซึ้งได้อย่างน่าพิจารณามากๆครับทำให้เรามองเห็นมิติที่มันมากกว่าแค่รูปลักษณ์ภายนอกที่เราเห็นกันอยู่
เป็นมุมมองที่เปิดโลกทัศน์ในการมองพุทธศิลป์ได้ดีทีเดียวเลยค่ะ
มีคำถามชวนคิดทิ้งท้าย ให้ลองนำไปขบคิดต่อยอดกันดูนะครับ อย่างเช่นว่า นอกเหนือจากพระกาฬยาวๆ กับอุณหิสแล้วเนี่ย มันยังมีรายละเอียดอื่นๆ ในงานพุทธศิลป์ที่เราคุ้นเคยกันอีกไหมครับ ที่อาจจะซ่อนปริศนาธรรม หรือความหมายเชิงสัญลักษณ์ ชวนให้เราตีความในลักษณะนี้ได้อีก หรือลองพิจารณาดูว่า แนวคิดเรื่องการฝึกจิตตื่นรู้ ให้เฝ้ามองจิตปรุงแต่งตามที่บทกลอนนี้เสนอแนะมาเนี่ย เราจะสามารถนำหลักการนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง เพื่อจะเท่าทันอารมณ์ความคิดหรือความเครียดต่างๆ ของเรานะครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในบริบทของการปฏิบัติธรรมแบบเป็นทางการก็ตาม
น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ ก็น่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เราได้นำกลับไปสำรวจแล้วก็ใคร่ครวญต่อยอดกันได้นะครับ